ทีนี้ค่ะยังไม่พ้นแต่โค้งแพงแล้วน้องด้าโอ้โหแล้วเกี่ยวปักแพงเลยใช่ไหม
ค่ะ อืม
น้ำมันก็เหมือนกันค่ะต้องบอกน้ำมันตอนนี้เนี่ยบ่นกันเป็นแถวไม่ใช่เฉพาะประชาชน
ค่ะ
พี่น้องที่เขาขับรถเครื่องรับจ้างก็เหมือนกันค่ะเขาบ่นกันเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้นะน้ำมันมันแพงเดือดร้อนนักค่ะพอน้ำมันมันแพงวันนี้ค่ะก็เลยส่งผลกระทบต่อรถเครื่องรับจ้างต้นทุนเนี่ยมันเพิ่มแต่ว่าการเก็บค่าบริการเนี่ยยังคงเท่าเดิมค่ะ
อืม ค่ะ
หลังจากราคาน้ำมันปรับสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะแล้วก็ไม่มีที่ทาว่าอีมีการลดลงนะขณะที่เรียกว่าเนี่ยค่ะรัฐบาลก็ได้ประกาศขึ้นราคาน้ำมันทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์ลาลงด้า
อืม
ขณะที่รถเครื่องรับจ้างค่ะซึ่งเขาต้องเติมน้ำมันเพื่อทำอาชีพของเขาทุกวันเนี่ยถึงแม้ว่าราคาน้ำมันมันจะแพงแต่ว่าทุกคันก็คงเก็บค่าโดยสารในเท่าเดิมเพราะว่าเกรงใจลูกค้าที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นค่าประจำที่ผ่านมาค่ะเขาเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์91นี่นะจำนวน100 บาทเติมได้เต็มถังเนี่ยเขาวิ่งได้2 วัน
อืม
ตอนนี้ค่ะต้องบอกว่า100 บาทเนี่ยได้ครึ่งถังนิดๆวิ่งได้เพียงครึ่งวันเท่านั้นโอ
โอ้โห้
ห่างกันมากเลยนะคะ
ใช่ก็เลยทำให้ต้นทุนเพิ่มอย่างที่พี่สาวหนุ่ยบอกค่ะ
อืม
ด้านนายมัดยูซบนภกาอายุ48ปีค่ะเขาขับรถเครื่องรับจ้างนี่แหละมาว่า20ปีแล้วโยเทคิวหน้าทางข่าวลาดทรัพย์สินพลาซ่าค่ะเขาบอกว่าได้รับผลกระทบจากน้ำมันขึ้นราคาเนี่ยมากเลยนะคะรายได้ลดลงแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกทางสินค้าต่างๆตอนนี้ก็ทยอยราคาขึ้นด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็เลยต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะส่วนลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ก็เป็นค้าประจำนะคะถ้าหากว่าขึ้นราคาโดยสารเนี่ยก็เกรงว่าลูกค้าจะหายไปด้วย
อืม ค่ะ อืม
โดยกำหนดค่าโดยสารระยะทางเนี่ย2 โล 2 กิโล2
ค่ะ
กิโลเมตรเนี่ยโยเท20 บาทถ้าหากว่าไปไกลว่านั้นเลยนะคะก็จะ30ถึง40
อืม
บาท
โอ้โหลองคิดเลขก็คือ
ขณะเทราคาน้ำมันนั่นแหละ
20ค่ะรายรับที่ได้20 30 40แต่ว่าน้ำมันที่เติมป้าไป100เลยน้องด้า
อืม ใช่ปกติร้อยหนึ่งเนี่ยวิ่งได้ตั้ง2 วันแต่ว่านี่วันเดียว
ตอนนี้ ได้เท่าไหร่
ได้ครึ่งทั้งร้อยหนึ่งได้ครึ่งทั้งแล้วก็วิ่งได้ครึ่งวันแสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องเติมทั้ง 200 เลยอ่ะ
ได้ครึ่งวัน โอ้โห แล้วก็ต้องทำความเข้าใจด้วยก่อนนะว่าคนที่ว่าเขาขับรถเครื่องรับจ้างเนี่ยเขาไม่ใช่ว่ามีลูกค้าตลอดนะคะส่วนใหญ่นี่ก็คือต้องมีลูกค้าประจำเท่านั้นที่เขาใช้บริการบางคนเนี่ยคือเอาอีไปตรงนั้นเอาไปพาไปที่แต่ว่าทางว่าลูกค้าค่าจอส่วนใหญ่นี่ก็คือเขามีรถส่วนตัวอยู่แล้วไงเขาจะไม่ใช้นี่ก็เลยทำให้อย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยรายได้มันลดลง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ อืมอืมอืม ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้น
ถึงนั่นแหละอย่างที่บอก ใช่พอลูกค้าประจำนี่ขึ้นราคาก็ไม่อั้นขึ้นพอก็ขึ้นอยู่ทุกวันก็ว่าอะไรเรา
กลัว ขึ้นลาว
เบิกจ่ายอยู่เตานี่
เดินดีว่ากันนั่น
วันนี้แป้งกันมา <laughs> เกรงใจลูกค้า
<laughs> นี่ก็อาจจะเป็นทางเลือกของประชาชนดีว่าเขาอาจจะไปใช้บริการเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานรัฐบาลตอนนี้ก็อย่าลืมนะคะวิ่งวอนเลยค่ะแค่แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่เขามีความเกี่ยวข้องในส่วนนี้ด้วยเหมือนกันไม่ใช่แต่คนรถเครื่องรับจ้างประชาชนทั่วไปแบบเราก็เหมือนกันค่ะเพราะว่าต้องขับรถไปทำงานทุกวันนั่นเองนะคะ
อืม อืม ใช่ค่ะ